มาจ้า อันนี้คือมณีรัตนาสามสัญชาติ หนึ่งในคอลเลกชันกล้วยไม้ในสวนของเรา มีไทย พม่า เวียดนาม ถ้าเราดูกันง่ายๆเนี่ยตัวของไทยเนี่ยจะใหญ่ที่สุด จะอยู่มุมซ้ายบนเลย ส่วนเวียดนามจะเป็นต้นจิ๋วๆ เพรียวและเรียวยาวกว่าเพื่อน พม่า จะต้นจิ๋วเล็กที่สุดแต่เราดูแล้วมันก็มีลักษณะคล้ายๆกับตัวของไทยตัวใหญ่อยู่เหมือนกันเนาะ ทั้ง3ต้นเนี่ย ยังไม่เคยออกดอกเลย ตั้งแต่มาอยู่กับเรา แต่เราคิดว่าในธรรมชาติน้องๆอ่ะเคยออกดอกกันอยู่แล้ว ตัวดอกของน้องเองอ่ะ จริงๆแล้วเท่าที่ศึกษามาจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆ ทรงดอกจะมีทรงแบบสวยงามแบบโบราณ จะออกสีชมพูเข้มๆ ซึ่งเป็นไฮไลท์ของสายพันธุ์นี้เลย ณ ตอนนี้เรากำลังลุ้นอยู่ว่า ไม่รู้ว่าปีนี้ <laughs> หรือว่าปีหน้าจะออกดอกให้เห็นเนาะ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตอนนี้จากทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้ง3สายพันธุ์มารวมไว้ที่ไม้เดียวกันเรียบร้อยแล้ว รอติดตามชมกันแล้วกันนะว่า จะมีดอกออกหรือว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นมาใหม่ๆ แต่ที่แน่ๆของตัวไทย มี ต้นใหม่งอกขึ้นมาแล้วอย่างแน่นอนจ้ะ ไว้พบกันใหม่กับการอัปเดตเอื้องจิ๋วมณีรัตนาของเราในคราวหน้า สวัสดีค่ะ